ครับวางเรียงกัน นะครับ จะได้ความยาวรอบรูป โอเค ความยาวรอบรูปเป็น4 12 20 28โอเคไหมครับ โอมจัดกระดาษเพื่อเป็นวางความยาวรอบรูป เป็น4 12 20 28ถ้าโอมตัดกระดาษ เป็นสี่เหลี่ยมวางอีกต่ออีกรูปหนึ่ง รูปนั้นจะมีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ หุย ข้อนี้ เด็กๆครูแซมหลับตาข้างเดียวครูแซมว่าครูแซมก็ตอบได้อะตอบเท่าไหร่อะตอบมาก่อนอะ ตอบเลยอะ ครูแซมปิดตาก็ตอบถูกอะสังเกตเลขดีๆเด็กๆเห็นไหม นี่เห็นไหมโอ้โห รูปต่อไปเขาถามหารูปต่อไปโอ้โหปิดตาข้างเดียวครูแซมก็ตอบได้แล้วมั้งครูแซมว่า ตอบหน่อย ใช่ไหม เฮ้ย นี่คือข้อสอบป .6 ที่หนูจะไปสอบตอนที่เข้าวันนี้นะเด็กๆตอนที่เรียกว่าอะไรตอนที่วัดความรู้โอเน็ตแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าคุณครูขอให้สอบนะไปสอบเลย ใช่ คือแค่นี้เลยมันบวก8เด็กๆใช่ไหม บวก8บวก8อันนี้ก็บวก8ใช่ครับพี่ต้นหอมก็กลายเป็น36ง่ายเลย เห็นไหม